ทุกวันศุกร์ฮะเรามีนัดกับน้องเฮสแมนฮะ
ค่ะ
น้องเฮสแมนก็จะมาแล้วพอน้องเฮสแมนมารู้ไหมฮะก็จะพาไปกินของอร่อยเนี่ยนี่นี่นี่อยู่ข้างน้องลูกปัดแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมาทุกวันศุกร์เลยคิดถึงมาก
มาแล้วนะฮะใครคิดถึงใครฮะคิดถึงพี่
คิดถึงไม่
เอาคิดถึงคิดน้องเฮสแมนโอเคโอเคได้ฮะ
คิดถึงเอสแมน ใช่
น้องเฮสแมนฮะบอกว่าวันนี้จะพาน้องลูกปัดแล้วก็คุณผู้ชมฮะไปกินกุยช่ายสูตรโบราณนะ
ค่ะ ค่ะ
ขายมาสี่สิบกว่าปีแล้วแล้วบอกว่าอาจจะมีที่เดียวในพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นได้นะครับอ่ะไปดูพร้อมกันสินี่แหละฮะรถพ่วงขายแบบนี้ฮะขายกุ้ยช่าย
ไหนจ๊ะ อุ้ยแบบโบราณนะพี่แบงค์ถ้าขายแบบเนี้ย
นี่โบราณฮะคนขายก็โบราณฮะเพราะเป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีแล้วฮะนี่คุณตาเด่นชัยศรีบุญชูฮะขายอยู่แถวสามแยกก๊อกน้ำฮะถนนศรีถมอรัตน์ครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
โอ้โห ค่ะ
ก็เป็นที่รู้กันว่าหลังเที่ยงวันเป็นต้นไปนะฮะก็จะมีร้านกุ้ยช่ายในตำนานฮะที่อยู่คู่เมืองพิษณุโลกมากว่าสี่สิบปีขายบนรถพ่วงนะฮะก็ขับมาจอดที่บริเวณนี้